ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีฉลองชัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ครบ ห้าพันล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือพระเดชพระคุณ พระภาวนาธรรมวิเทศได้เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ทบทวนโอวาท ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นี้ พวกเรา ได้มาเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ด้วยการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเราจะต้องสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ เริ่มทำความดีกันตั้งแต่ต้นปี เพิ่มเติมความบริสุทธิ์เข้าไปในตัว ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดสิ้น อย่างนี้ จึงจะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดสิริมงคลขึ้นกับตัวของเราเองอย่างแท้จริง
สาธุ
แล้วก็น่าปีติภาคภูมิใจว่า เราได้ใช้เวลา ตลอดปีที่ผ่านมา อย่างมีคุณค่า สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา เราจะมีความปลื้มปิติเป็นรางวัล ชนิดที่ เงินทองหาซื้อไม่ได้ ไม่ว่าจะรวยกี่หมื่นล้านแสนล้านก็ตาม ก็แลกกับความปลื้มในคราวนี้ไม่ได้เลย ความปลื้มนี่แหละ จะทำให้บุญของเราทับทวี
สาธุ
ดวงบุญในตัวก็จะขยาย แล้วก็จะไปเชื่อมกับบุญเก่าที่เราได้ทำ ผ่านมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ตั้งแต่ปฐมชาติเรื่อยมาเลย จนกระทั่งปัจจุบันชาตินี้ แล้วก็จะบันดาลความสุขความสำเร็จ ให้เบิกเกิดขึ้นกับเราได้อย่างเป็นอัศจรรย์เลยทีเดียว
สาธุ
และในวันนี้ พวกเรา ก็ได้ทิ้งภารกิจเครื่องกังวลทั้งหลาย เพื่อมาแสวงหาบุญใหญ่ ด้วยการมาสวดธรรมจักรจนถึงเป้า เนื่องในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียงระฆังทองระฆังธรรม จึงดังขึ้น หกสิบหก ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สา ธุ สาธุ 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 สาธุ
ชยันโต โอทิยามูเลสกยานะ นันทิวัฒโน เอวังตวัง วิจโย โห หิจยาสุชยา เลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาป โตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุป ภาตัง สุโข ติตังสุขโน สุโมโหตโต จะสุยิทธังพระมจา ริสุปทาขินังมะ กัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต
ปทาคินา
ปทาขินานิกตวานลพันตเท ป ทาขิเน
สาธุ
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใส ทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ปิดงบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
ปิดงบบุญของชีวิต
ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน
ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน
จากนี้ตลอดไป
วันเวลาที่ผ่านไป ใจของเรายิ่งงดงาม ด้วยบุญที่เราสร้าง ที่ทำที่ผ่านพ้นไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญา ด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดงบบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป ในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดมาบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดมาบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวัน ปิดมาบุญของชีวิต ปิดและเปิดหัวใจ รับบุญที่ยิ่งใหญ่ ด้วยใจใสๆและเบิกบาน ปิดมาบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป และในวันดีวันนี้ จะจูงมือเธอให้เข้ามา ร่วมกันสร้างบุญญาด้วยกันในปีใหม่นี้ ปิดมาบุญของชีวิต ปิดและเปิดภายใน พบทางที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตจะสดใสทุกวันจากนี้ตลอดไป
สาธุ ผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานเป็นของทุกคน ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ